ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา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  ขึ้นมาพี่มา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  มาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเนี่ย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  เนี่ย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  ขึ้นขึ้นขึ้นกุยกุยกุยขึ้นมาขึ้นมา จับจับหิวเหรอเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พอไหม ฮะ พอไหม เอาอีกก็ได้เออ ครับ ครับไอแห้งผมบิ๊กแห้ง แห้ง ดูกล้องหน่อยลูก ดูกล้องก่อนดูกล้องก่อนอย่าเพิ่งกิน ดูกล้องก่อนพี่ถ่ายวิดีโออยู่ แห้ง หายไปสองครับไม่รู้ไปไหน มีอยู่สามตัวจุดนี้ นี่ครับซากุระกำลังบานสะพรั่งสวย อืม แห้ง พี่ขอดูดอกไม้ด้วยนะ หืม หวงไหม หวงไหม หวงดอกไม้ไหม หวงดอกซากุระไหม พี่ขอดูด้วยนะ ฮะ หวงไหมครับ จุดนี้มีสามเสือ มีคุณแฮงคุณบรอนสัน แล้วก็คุณเวน <coughs> ครับคลองน้ำที่เขาขึ้นมาน้ำสะอาดครับ น้ำสะอาด คลองในเมืองดอกไม้กำลังงาม บานสะพรั่ง <laughs> พิษโควิด สิบเก้า ครับ <coughs> งานผมไม่มี บริษัทต่างๆยกเลิกหมด งานผมงานเกี่ยวกับร้านอาหาร ร้านไหนก็ไม่ค่อยมีแขกเขาก็เลยไม่จ้าง ทำความสะอาดไม่จ้างล้างครัวล้างเครื่องดูดลม ครับ ลำบากสุดในรอบหลายปี ครับตอนนี้เก้าโมงเช้าครับ ยังไม่มีใครมาเดินเลย ญี่ปุ่นก็กลัวโควิดกัน ต้องระมัดระวังกันแหละครับกลัวทุกคนแหละครับ ปลา ปลาเยอะแยะแล้วครับปลา ปลาใน ถ้าเมืองไทยเรียกปลาในนะครับ ญี่ปุ่นเรียกเรียกปลาคุย ปลาคุย ถ้าปลานี้อยู่ได้ก็น้ำก็สะอาด ครับคลองหลังบ้านผมความยาวสองกิโล ซ้ายขวาสองฝั่งก็จะเต็มไปด้วยดอกซากุระ ไม่ไปไหนผมก็จะมาเดินแถวๆนี้แหละครับเดินเล่น ปลาเยอะ ดูปลาสิครับ ซูมให้ดู เยอะแยะเลยนะ นู่นนะ ไอตัวใหญ่ๆ ครับซากุระกำลังบาน คลองใกล้บ้านผมเนี่ยถ้าบานนะก็จะอยู่ในเกณฑ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่สะพรั่งเต็มต้น ไอ้ส่วนนี้ก็คือพันธุ์ใหญ่พันธุ์ดอกใหญ่ พันธุ์ดอกใหญ่สวย ซับซ้อนมาก พันธุ์ที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้เป็นพันธุ์เล็กดอกเล็ก นี่ครับ พันธุ์ดอกใหญ่ก็กำลังจะบานละที่หน้าก็ได้ดูละนี่นะ ซูมให้ดู พอยัง ฮะ พอยังเดี๋ยวเอาอีกเอาอีกเอาอีก หมดซองเลย ไอ้อ้วนผมอะ หมดซองเลย อ้วนจริงๆอ้วนจริงๆจับหน่อยดิโอ้อุ่น <laughs> น่ารักมากครับ อ้วนมาก หายไปไหนสองตัว เดี๋ยวพาหาครับเผื่อเจอ เผื่อเจอ <coughs> เฮ้ยอยู่นี่ อยู่นี่ ทำอะไรเดี๋ยวเข้ายัง อยู่นี่ <laughs> ฮะ กินข้าวยัง ออกมาออกมา ออกมา โอ้ ไม่เห็นนะ ออกมา ดอกกำลังสวยครับ ดอกกำลังสวยจริงๆ ของเดินเล่น ออกกำลังกาย กินข้าว กินข้าวดู ไปกินข้าว มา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  มา ตามมา ไปดิ ไปดู ไม่สบาย โอ้ โอ้โหยังไม่เลิกอีก เลิกเลิกเลิกพอละอิ่มละ หมดซองแล้วมึงอ่ะ มาเร็ว เฮ้ย ไปเรียกมาเร็ว ฮะ โอ้อิ่มแล้ว โอเคครับ นู่นนู่น ยืดเส้นยืดสาย ขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะ ขึ้นโต๊ะเร็ว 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 ขึ้นเออ <laughs> ที่นั่งเจ้านาย ท่านเจ้านาย <laughs> น่ารักจริงๆขานี่สวยมาก ครับถ่ายรูปหน่อยนะไม่ต้องโมโห เดี๋ยวมีนมให้ นะ เดี๋ยวมีนมให้นะ ผมชื่อแฮงครับนายแฮงนายแฮง <laughs> โอเคครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ